สวัสดีครับคุณครูดา
สวัสดีค่ะอาจารย์วิลาศ
จากที่เราเรียนรู้มาทั้งหมดครูดาคงพอเข้าใจแล้วนะครับว่า การเรียนรู้ด้านสังคมอารมณ์ และจริยธรรมให้กับเด็กอายุต่ำกว่า 3 ปีนั้นคืออะไร ในตอนนี้ซึ่งเป็นตอนสั้นๆ ผมอยากให้ครูดาทราบถึงความสำคัญของความเป็นอยู่ทางสังคมอารมณ์ และจริยธรรมของผู้ดูแลที่มีต่อเด็ก หากเป็นอยู่ทางสังคมอารมณ์ และจริยธรรมของผู้ดูแลมีปัญหาเด็กก็จะได้รับผลกระทบไปด้วย เพราะโดยธรรมชาติเด็กจะเลียนแบบผู้ใหญ่ และเด็กสามารถรับรู้อารมณ์ของผู้ใหญ่ได้
ค่ะอาจารย์
รูปที่เห็นอยู่นี้เป็นการทดลองของดร.มิลซอที่แสดงให้เห็นว่า โดยธรรมชาติเด็กชอบที่จะเลียนแบบผู้ใหญ่
หลานของหนูก็เป็นแบบนี้ค่ะ ดังนั้นถ้าครูหรือผู้ดูแลแสดงออกทางอารมณ์หรือแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เด็กก็จะนำไปเลียนแบบ
ใช่ครับครูดา มีการทดลองเกือบ 50 ปีที่แล้วที่มีชื่อเสียงมากที่แสดงให้เห็นว่า เด็กตัวเล็กๆนั้น สามารถรับรู้อารมณ์ของผู้ใหญ่ได้ ผู้ดำเนินการทดลองคือนักจิตวิทยาเด็ก ดร.เอ็ดเวิร์ด โทนิก ในภาพแรกแม่มีอารมณ์ดีเด็กก็รับรู้ดีใจ และอารมณ์ดีตามด้วย เด็กจะหัวเราะแม่ก็หัวเราะ เป็นบรรยากาศที่เป็นปกติ สามารถพบเห็นได้ทั่วไป ภาพที่สองแม่หันหน้าไปด้านหลัง แล้วหันหน้ากลับมาด้วยสีหน้าที่นิ่งเฉย เมื่อเด็กเห็นสีหน้าของแม่แบบนั้น ก็เริ่มแสดงอาการหงุดหงิด ทำหน้างอและยกแขนทั้งสองขึ้น เพื่อให้แม่รู้ว่าตัวเองหงุดหงิด ภาพที่สามแม่ไม่สนองตอบเด็ก ยังคงทำสีหน้านิ่งเฉยเหมือนเดิม เมื่อเด็กเห็นว่าแม่ไม่ตอบสนอง ก็เริ่มร้องไห้และดิ้นไปดิ้นมา เพื่อต้องการสื่อสารบอกแม่ว่าตัวเองไม่มีความสุข เป็นแบบนั้นระยะเวลาหนึ่ง จนเมื่อแม่กลับมายิ้มเหมือนเดิม เด็กก็เริ่มหยุดร้องไห้และกลับมาเป็นปกติ การทดลองนี้แสดงให้เห็นว่าเด็กตัวเล็กๆ เช่น ทารกสามารถรับรู้อารมณ์ของผู้ใหญ่ได้ ดังนั้นการจัดการอารมณ์ของครูที่ดูแลหรือสอนเด็กอยู่จึงเป็นเรื่องสำคัญ ในบทที่ 2 ของรายวิชานี้เราจะได้เรียนรู้วิธีการพัฒนาด้านสังคม และอารมณ์สำหรับครูและผู้ดูแล
ดีค่ะอาจารย์ หนูอยากพัฒนาทักษะด้านสังคมและอารมณ์ของตัวเองค่ะ และหนูคิดว่าคนเป็นครูต้องมีพัฒนาการด้านสังคมอารมณ์และจริยธรรมก่อนที่จะไปสอนเด็กค่ะ ไปเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กเพราะเด็กเลียนแบบและรับรู้ถึงอารมณ์ของผู้ใหญ่ได้อย่างที่อาจารย์ได้อธิบายมา
ดีมากครับครูดา